สวัสดีครับ พบกับต้นเซอร์วิส 2020 เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาดู รถฟีโน่นะครับสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ ครับเปิดสวิตช์ ปกติไฟที่หน้าปัดจะขึ้นนะครับ แต่อันนี้ไม่มีไฟนะครับ ลองกดสตาร์ทดูนะครับ กำเบรกสตาร์ท ไม่มีเสียงตอบรับนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกันก่อนนะว่าเกิดจากอะไรนะครับ สวิตช์เปิดที่เบาะนะครับ ดูที่แบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ แกะยางออกนะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ในการวัดนะครับ ทั้งสองขั้วนะครับ ดูว่าประจุของแบตเตอรี่มีเท่าไหร่นะครับ ผมจะเสียบนะครับ สีแดงนะครับ นี่เข้าไปกับขั้วบวกนะครับ สีดำขั้วลบ นะครับ แล้วก็ปรับย่านการวัดไปที่ กระแสตรงนะครับ ตรงนี้นะครับโวลต์กระแสตรงนะครับ นี่คือแบตตอนไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ ก็วัดได้ 4 โวลต์นะครับ ทีนี้ผมจะลองสตาร์ทเท้านะครับ สตาร์ทเท้าติดนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูอีกรอบนึงครับ นะครับ ผมวัดได้ 11 โวลต์นะครับ 11 โวลต์สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวลองบิดคันเร่งนะครับ บิดคันเร่ง เมื่อกี้ไม่เกิน 12 โวลต์บิดคันเร่ง ก็อาการตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเกิดจากแบตเตอรี่นะครับ ไม่เก็บประจุนะครับ หรือว่าไม่มีการชาร์จพลังงานเข้าไปนั่นเองนะครับ สาเหตุนี้นะครับ ผมคาดว่าน่าจะเกิดจากตัวแผ่นชาร์จนะครับ ไม่ทำการชาร์จแบตนะครับ หรือว่า อาจจะเกิดจาก สายหลุดสายขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับ ตัวแผ่นชาร์จเนี่ยจะอยู่ฝั่ง ขวามือด้านนี้นะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เราลองเช็คสายไฟด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าสายไฟโอเคนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนแผ่นชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ แล้วก็สกรูด้านล่างนะครับ 3 ตัว แล้วก็ถอดชุดฝาครอบด้านหน้าออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ฝาครอบด้านหลังนะครับ ให้ดึงบริเวณท้ายนะครับออก เพราะว่าเขาจะมีสลักล็อกอยู่3ตัวนะครับ บริเวณนี้นะครับ ให้ดึงออกมาเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราเรียกว่าตัวแผ่นชาร์จนะครับเป็นตัวทำหน้าที่นะครับจ่ายไฟนะครับเข้าไปที่ ตัวชุดแบตเตอรี่นะครับตรงนี้นะครับเพื่อเก็บประจุนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสายนะครับที่ออกจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับจะเห็นนะครับไล่สายออกมานะครับ สีแดงดูฟิวขาดไหมนะครับผมเช็คแล้วไม่ขาดนะครับตรงนี้ แล้วก็ไล่ตรงนี้ข้อต่ออะไรปกติทุกอย่างนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ขั้วลบนะครับสายสีดำ นะครับนี่เส้นนี้นะครับ เช็คแล้วนะครับข้อต่ออะไรปกตินะครับ ไม่มีขาดนะครับก็ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ตัวชุดแผ่นชาร์จนี้นะครับดูสิว่าเปลี่ยนเสร็จ มันจะสามารถประจุไฟได้ไหมนะครับ วิธีการถอดนะครับ ตัวสลักล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวกดเข้าไปแล้วก็ดึงออกนะครับ นี่คือแผ่นชาร์จนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ดูครับ นะครับนี่ตัวใหม่นะครับ ก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สตาร์ทเท้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาลองวัดดูนะครับว่า แบตเตอรี่จะได้กี่โวลต์นะครับนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทอีกรอบหนึ่ง วัดค่าได้12 13 14นะครับเดี๋ยวลองบิดคันเร่งนะครับ นะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับเวลาบิดคันเร่งนะครับโวลต์เขาจะวิ่งขึ้นไป13 14 15 16 17นะครับก็เขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ 13-18 โวลต์นะครับถึงจะมีการประจุนะครับแบตเตอรี่นะครับอย่างเมื่อกี้ก่อนหน้าที่เราจะเปลี่ยนแผ่นชาร์จนะครับ เวลาเราบิดคันเร่งมันก็ยังอยู่ที่ 11-12 โวลต์อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปสาเหตุก็คือเกิดจากตัวนี้แหละครับตัวแผ่นชาร์จนะครับนี่ นะครับเจ้าตัวแผ่นชาร์จตัวนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับหรืออาจจะขับไปสักกิโล2กิโล3กิโลนะครับเพื่อ ให้แบตนะครับแบตเตอรี่นะเขาเก็บประจุได้นะครับ เพื่อที่จะสตาร์ทมือได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะประกอบกลับคืนนะครับ แล้วก็จะลองสตาร์ทนะครับ แล้วก็ขับไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูนะครับว่าหลังจากขับผ่านไปประมาณ1กิโล2กิโลเนี่ยครับแบตโวลต์เขาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้8โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากไปขับมานะครับ ประมาณ ไปกลับ5กิโลเมตรนะครับ ก็วัดโวลต์อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ดับเครื่องนะครับ วัดได้12โวลต์ลองสตาร์ทมือนะครับ นะครับ สตาร์ทมือครั้งเดียวติดนะครับ นี่2โวลต์13โวลต์นะครับ ก็เริ่มมีการชาร์จนะครับ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ